นี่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 มาเลยมาเลยี
อ
นี่นี่นี่
จะได้เผาเกลือแล้ว
นี่
จะได้คีบนี่แล้ว
มาเลยมาเลย
ไปแหละ
ไปมาเลยเลย
ช่วยไอ้โฉมเอาไปหน่อยไอ้ไอ้โฉมคิดไปหน่อย ไอ้โฉมคิดไปหน่อย รู้ไอ้พี่
บอกไปยังอุ้มมาเลยอุ้มมาเลยอุ้มบีบไว้บีบไว้ บีบไว้บีบขึ้นนะ มันติดก้อปากแน่
คุณน้ำ ฮัลโหลพี่หนานเข้าตรงไหน
อยู่ไหนเรียนเนี่ย
อยู่หน้าโรงเรียนบ้านร่องน้ำ
เลาะเลาะกองขวามือเนี่ย
กองขวามือ
กองเข้ามาตังขุนแหวนเนี่ย ไม่ต้องขุนแหวนนี่นะ
ไปทำไกลก่อน
บ่ก้อยสักกิโลนะ
โรบักไกลสักกิโลกัน
เรื่องแม่ ตัง เรื่องแม่โพสตังที่เบิร์นขุนแหวนไม่น่ะ
โพดตังที่บักคูณหวาน
ที่ตังแยกอะ อืมโพสตังแยกแล้วก็เลี้ยวขวามาโน่เดียว
ครับ
จะมีแจงลูกแรงเข้าหัน
มีตังลูกหลังเข้าหั่น
อืม
อ๋อโอเค
ตัวตังลูกลังมา
ฮะ
แล้วก็หอนบ้านหลังตัวตังลูกลังเข้ามาแล้วหอนบ้านหลังน้อยก็มาเลี้ยวเข้าในบ้านหลังน้อยครับที่ไหนเขามีหลังเนี่ย
โอ้โธ่เราจะไปถูกกันเนี่ย
ก็เลี้ยวขวาที่คุณแหวนให้แม่น้อยเดียวนั่นน่ะสักชาวสักสิบเมตรเนี่ย
โอเคอันเดี๋ยวผมออกไปก่อนเดี๋ยวถ้าถ้าแบบนี้เดี๋ยวโทรหาใหม่เนอะ
เอาครับ
ขุนหวานบ้านปะจู้แล้วกูจะไปตังใด
ฮัลโหลครับ
ครับพี่หนามมาเดิน <laughs> มาถึงนี่แล้วไปตังใด
ถึงที่ไหน
อันเนี้ยป้ายล่องล่องล่องขุด ตำบลแม่กาบ้านมะขูนหวานบ้านปะจู้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไปแหมนักเกาะ
เลี้ยวขวามาสัก นักแค่ไม่สิบเมตรเนี่ยเดี๋ยวพอแต่ลูกหลังเถอะ
ห้าเมตรสิบเมตร
อืม
โอเคห้าเมตรสิบเมตร ออกไปห้าเมตรสิบเมตร เหลือพอตังลูกลัง นี่ละก็หาตังลูกลัง แค่นี้ละก็ตังลูกลัง กำลังว่าแม่นกันเนาะ นอพี่นานเนาะ <laughs> แล้วมันมีตังใดนะพี่นาน โอ้แต่ละมือแต่ละเดเนาะ พี่แหนนเดทเนาะ ตั้งได้ครับ เข้าตั้งเพ ไผ่กับหูนะหูจักผมด้วยเนี่ย <laughs> ฮะแล้วพี่หนานมีไหน ไหน โอ้ยพี่หนานเด็ดขี้โม้เมียงเหนือแต่ละมือแต่ละเดย์ <laughs> ก็บอกว่าขี้โคก่อน จอมป่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่ย่อยเนี่ย
ก็มาโซ่หาเปิ้ลนะกะโอ้ พี่หนาน สวัสดีท่านผู้ชมก่อนกะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องขี้โม้เมืองเหนือของเราทุกคนทุกท่านนะครับเนาะพี่แหนนกำลังลุ้นพูดพี่แหนนชมอยู่นั่นอยู่เนี่ย มันกำลังจะลากมันกำลังจะลาก จอยอยู่ละหาหน่อยให้เล่นนะพี่แหนน เดี๋ยวนี้
แต่ละวันของพี่หนานเนาะ
<laughs>
บ่เคยว่างเว้น ก็บ่เก็บเพี้ยวขี้เงี้ยขี้โคก็จอมป่า ลูกก็มามีเมียก็มามีเอาเงินไปไว้ไหนล่ำเหลือ
หักธนาคารไงวะ
มา
โอ้โห
มาฮัลโหล
โอ้
ฮัลโหลฮัลโหลเอาเพ่เอาเพ่เดี๋ยวมาเพ่เดี๋ยวมาเพ่
โห ไหน
เดี๋ยวมาเพ่ ดูมันพูดดูมันพูดแฮมเดี๋ยวมันไปเข้าไปเนี่ยคันนี้นะขึ้นมาได้
โอ้โหโอ้โห
ขึ้นมาได้เนี่ย
อัน
เดี๋ยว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 
เอาดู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 
นี่ฮัลโหลฮัลโหล
เอาดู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 
กระจายเอาออกไก่น้ำขี้ไปหัน
มาเพ่มาเพ่มาเพ่
อ
หลังหันหลังเนี่ยี
เน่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 มาเน่มาเน่
อี
เน่เน่เน่
จะได้เผาเกลือแล้ว
เน่
เออ
จะได้คลิปนี้แล้ว
เออ
มาเลยมาเลยผมไปมาเลยเลย
ไปแหละ
โอ้ผมแม่ก็ได้แหละ
เอาเตี้ยไป
ฮะ
เตี้ยไป
ก็ผมมาแม่นี่ไม่ได้น่ะเนาะ
ปลากี่
เออ เออ ถ้าผมมาแม่นี่ไม่ได้นะนี่นะ อันนี้ไป
อะไรโอ้ยยอมเช็ดต่อ
ปานิน
อืมอันนี้เนี่ย
ละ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 
อะไรอะไรอะไร
ละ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  ใน
ปลากี่แบบ
ไฟดำไฟบอล
ปลา ปลาน้อยเล่นอีก
เผาเกลือ
เฮีย
แน่นอนได้แต่
โอ้ ที่เปิดมา
โอ้ โอ้โห
คือ
ไอ้ผมมาเรียบร้อยแล้วผมเหรอ
น่าเรียบร้อยครับเนี่ย
สุดยอดเลย
มันมีผมไปได้กี่จะเนี่ยดู
สุดยอดแล้วครับ
แล้วไผ่แต่เพื่อนยังหูจักผมเอา
นะ
ฮะ
โอ้ก็ตัวเป็นอันนี้ลูก
โอ้เขาเป็นยูโบดูเบอร์ดูเบอร์รังบอก
เออ มันก็หูจักอ่ะ
แน่ดูแน่นอนก่อน
เพื่อนไอ้บีท้องแบวเนี่ย
อันนี้เต็มปาก
กำลังมัน อุ้มไข่อุ้มไข่นะบ่ะ มันกำลังอุ้มไข่อุ้มไข่ฮั่นอยู่
แน่แน่
อืมดิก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 ฮะ
น็อกน็อกน็อกฮะ
นอกนอกนอกไง
น็อกไม่ไหนหรอ
นี่นี่นิ่มหิวอยู่
อันนี้ผิว
อืม
นี่แต่เบอร์ดิ้นตรงไหนคนนี้เนี่ย
น็อกน็อกนี่มีท่าเหรอ เนี่ยเนี่ย
อันนี้อันนี้นอกนอกอันนั้น
เนี่ย
อืมมันมาจมเด้อ ถ้ามันจมนี่มันแคบไปละ กินก็ก่อนนี่
ตอนนี้ก็ของพี่นานก็ดักปิ้ง
ไปเร็วๆไป ไปซอยตีแล้วนะ ไม่ได้ลอยที
กินด้วยแกกินถอนแก
นี่นะครับท่านผู้ชมของพี่นาน ดักปิ้งวิ่งวอย
รักใครตั้งใจแท้นี่แก
ดักปิ้งวิ่งวอย
ดักเขียบ
เหมือนมันมีอะไรอย่างเกิดขึ้น
มันเขาขี่แต่ฟังนักเกินขี่แปนให้จะตื่นนะ
เฮ้ยต้องไปตัดต่อยหมด
ตัด
ขอบีขอบีเต้นเลย แม่งก่อนแม่งก่อน
ลงปัด
ฮะ
ลงปัด
เออลงกะ
ช่วยไอ้โฉมเอาไปหน่อยไอ้ไอ้โฉมติดไปหน่อย ไอ้โฉมติดไปหน่อยไอ้โฉมติดไปหน่อย
ไอ้โสมห้องขัดใจขัดใจวะ
โทรศัพท์ตกมันกระบอกหยำเลย
โอ้
ไปไป
โห
เดี๋ยวต้องงอนมันจะออกไปนอก
โดดบอโดดบอ
โดดเลย
โดดบอ
เลยมา
โดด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 
วางคมมือหน่อย
โดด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 
ตั้งมาตั้งมา ปากกาปากกา อุ้มมาเลยอุ้มมาเลย
รู้ไอ้พี่
บอกไปยังอุ้มมาเลยอุ้มมาเลยอุ้มบีบไว้บีบไว้ บีบไว้บีบขึ้นนะ มันติดก้อปากแน่
ลูกอะ น้ำลูกอะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้มอุ้มมันขึ้นมาบีบบีบแหงมันขึ้นมา
เข่งเลย
เออไปขึ้นมันดิ้นบีบแหงมันขึ้นมา บีบแหงขึ้นมาบีบแหงขึ้นมา บีบขึ้นมาเฮ้ยมาพ่นแต่ฟังเฮ้ย ปากไก่ปากไก่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยปากกูออกไปเลย
โอ้โห โอ้ เกิงตัวพี่นานอ่ะ
วิ่งไปกลางน้ำบ่
โอ้โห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 
ตรงไกลไปตรงไกล
ฮะ อันนี้เนี่ยอย่างไรเนี่ยฮะ
หลับอ่ะแก
ปัดโถ
ทอมันตีนะ ไปไปถ่ายกันไป ตัวนี้ต้องถ่าย
ไอ้ยังแบดมือมึงไป
เอายังบ้าง
เฮ้ยเลย เบสไงกันต้องเบสป่าน่ะ
แบบเลย
โอ้ท่านผู้ชม อันนี้มือผมนะครับท่านผู้ชม ดูบะเริ่มบะเฮิมครับทุกคน